มาครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้นะครับสำหรับ SUV แล้วกันนะครับ ถ่ายแต่ พี พี วี ไปเนาะไม่ว่าจะเป็น FORTUNER MU-X นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายแยกสำหรับคนที่อยากได้ในส่วนของ SUV แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Honda นะครับหรือ Toyota นะครับผมมีให้เลือกมากมายแน่นอน ห้า ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งนะครับแม้กระทั่ง SUV ที่ดีที่สุดของ Toyota นะครับ Corolla Cross ผมก็มีให้เลือกเหมือนกัน เพราะว่าใครคิดว่ามัน FORTUNER MU-X มันใหญ่เกินไปนะครับ เจ็ด ที่นั่งนะครับไม่จำเป็น พวกนี้ก็ได้นะ ช่วงล่างเจ๋งครับ บอกเลยว่าความนุ่มๆแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ ครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับตัว เอช อาร์ วี ตัวใหม่นี่ครับสีเทาดำพี่ และเป็นตัวท็อปด้วยนะหลังคาแก้วครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นหลังคาแก้ว นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับเป็นตัวไฮบริดนะราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะ ยี่สิบสอง นะ อ่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม พี่เลขไมล์ หกหมื่น นะครับคันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสีสวยนะครับเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็ เอช อาร์ วี ตัวเก่าก็มีนี่ครับน้องเขากำลังเอาเข้าซอง นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะตัวนี้ก็สวยเลยนะคันสีดำเดี๋ยวเราค่อยเดินมาดูนะให้น้องเขาจอดก่อน นะครับแล้วก็นี่ SUV ที่ดีที่สุดของ Toyota นะครับ Corolla Cross นะครับโอ้โหนะสีเทาเขาเรียกเขาเรียกเทาบูนะมันออกเทาดำแหละนะครับ แต่ผมชอบเรียกเทาบูนะมันออกฟ้าๆหน่อย นะครับก็มีทั้งตัว Premium Safety นะครับตัวพรีเมียมธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาอะไรประมาณไหนนะเอาคันแรกก่อนแล้วกันนะคันนี้นะครับป้ายทะเบียนนะครับเก้าหน้า แปดห้าศูนย์นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพนะผมอาจจะถ่ายจุบโฉบนิดนึงนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้นะสิ้นเดือนแล้วพี่ <laughs> นะครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับตัวนี้เป็นตัว Premium Safety ตัวท็อปเลยนะครับที่มีในส่วนของตัวซันรูฟ นะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับคันนี้ก็เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับเป็นรถ ห้า ที่นั่ง นะครับเป็น SUV ขนาดขนาดเล็กได้แหละนะครับของดีๆเลยนะของ Toyota เลย นะครับอันนี้คือไม่เทียบกับในส่วนของ Yaris Cross นะอันนี้คือ Cross แท้ๆเลยนะครับตัวนี้ก็สวยๆได้อีกคันหนึ่งนะครับอันนี้เจ้าของคนเก่าลงล้อแม็กมาให้ นะครับคันนี้ราคาดีนะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับไม่ใช่ Safety นะไม่มีสลูปนะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปี สองพัน ยี่สิบ นะคันนี้ไม่ เก้าหมื่น ด้วยนะเลขไม่หลักหมื่นเท่านั้น นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะทะเบียนนะครับ สี่สองห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาตัวรองท็อปแล้วกันนะครับที่ไม่มีสลูปเนาะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบ ครับ เลขไมล์แสนสี่ นะเลขไมล์แสนสี่นะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไอ้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับคันสีดำเลย นี่ครับตัวนี้บอกเลยว่าตัว Premium Safety ครับ นะมีสลูปนะครับคันสีดำเมี่ยมๆแบบนี้เลยนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ครับไมล์ หกหมื่น นะครับใครคิดว่ามันยังไม่สุดครับ เอาในส่วนของ จี อาร์ ไป คันสีขาวหลังคาดำนี่คือ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง คันนี้ไมล์ แปดหมื่น นะครับ คันนี้ไมล์ แปดหมื่น นี่ครับ สวยๆเลยพี่ นะครับ อันนี้คือท็อปสุดแล้วนะครับ คันนี้ก็ผ่านการตรวจรถ สองร้อย กว่ารายการแล้วเรียบร้อยนะครับ รถคัดเกรดนะครับ แม้กระทั่งในส่วนของตัวเซียต้านี่ครับ ตัว G นะครับ นี่รถเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้ก็เล็กกว่าเอาผ่านนิดนึงนะ ประตูเปิดสไลด์ด้านข้างไฟฟ้าอ่าฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ มันเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนี่ครับพี่ นะครับ ก็เป็นมินิแวนเลยนะอ่าผมชอบเรียกเป็นรถแวนได้เลยนะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งแล้วพี่นะครับสำหรับ Toyota Sienta นะครับ มีทั้งสีขาวแล้วก็ในส่วนของสีบรอนซ์นะครับ ราคาดีนะครับ ราคาอยู่ที่คันสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับ ก็ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ สวยนะครับ แล้วก็คันสีบรอนซ์อีกหนึ่งคัน คันนี้ คันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองนะ น่าจะติดจองแล้วนะครับ น่าจะติดจองแล้ว น้องในทีมผมเอง นะครับ ปี สิบเก้า คันนี้ก็เลขไมล์หนึ่งแสนนะ ก็ไม่ขอถ่ายเลยเยอะนะ แล้วก็คันสีดำอีกคันหนึ่งนะ เป็นตัวไฮบริด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ พรีเมียมนะครับ ไม่ใช่ตัว safety นะ ตัวรองท็อปไม่มีซันรูฟนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้นะครับ ใครที่มีกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัว V ตัวท็อปเลย ประตูไฟฟ้าสองข้างเลยนะครับ สไลด์สองข้างเลยนะ ตัวนี้ก็ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์แสนสองราคาดีนะครับ ราคาดีสวยๆเลยพี่ นี่ครับ คล้ายๆเอาผ่านนะ อ่า เป็นมินินะ เป็น เป็นมินิเอาผ่านแล้วกันนะครับ แล้วก็ ซี เอช อาร์ นะครับ รุ่นขายดีนะครับ น่ากำลังจะหมดสต็อกแล้วนะ ได้มาทั้งหมด สิบ คัน นะครับ ไม่ถึงเดือนนะ ไม่ถึงเดือน ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบแปด นะ คันนี้เลขไมล์ หกหมื่น นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัวมิดนะครับ ตัวมิดเนาะ ตัวน้ำมันสันดาปล้วนนะครับ แล้วก็ ซี อาร์ วี คันนี้ติดจองแล้วนะครับ ติดจองแล้วนะ โอ้โห นะ ซี อาร์ วี ผมมีเยอะนะพี่ นะครับ ใครตามหารถเจ็ดที่นั่งที่เป็น SUV แท้ๆนะครับ ผมยกให้ในส่วนของ Honda ซี อาร์ วี เลยนะครับ มีทั้งตัว อี แอล ตัวขับสอง ตัวขับสี่แบบธรรมชาตินะครับ มีให้ นะครับ แล้วก็ Honda เอช อาร์ วี ตัวเก่าดีครับ สีสวยเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ตัวท็อป Honda Lane Watch ครบจบ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สิบเก้า เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้ก็มาอัปเดตให้นะครับ เพราะว่า มิว เอ็กซ์ ตอนนี้ขาดตลาดมากนะ ผมขายหมดแล้วนะครับ ก็รอทีมจัดซื้อซื้อเข้ามานะสำหรับ มิว เอ็กซ์ ตัวหน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Fortuner นะครับ ตอนนี้ก็มีเยอะอยู่นะ ในสำหรับของตัว Leader นะครับ ลองติดต่อกันมาได้ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ